สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยผมไม่แค่ผมชิบคุณไม่เห็นหน้าผมสิและคุณก็ไม่เห็นหน้าพี่ผมด้วย <laughs> แต่ผมจะแกะ RUBIK นะแกะ RUBIK โชว์ อันนี้ก็ถ่ายกล้องแบบนี้เลยนะฮะ จากคุณน้าหมู ก็เป็นพี่ผมแหละแต่ไม่ใช่พี่ท้องแม่ท้องพ่อนะ ตัดเลยไม่ไม่ไม่พูดพนันปบไม่เนี่ยบะมี นั่นเลยได้เลยนี่ไม่ใช่มือผมด้วยนะเห็นแค่มือไปก่อนนะมือปริศนามือพี่ผมมาแหละ นั่นเลย โอเคหยิบออกมา <laughs> อ๋อเป็น Monster Go ที่ผมซื้อมานะฮะ Yeah boy จากกรุงเทพนะฮะพอเถอะหมาข้างบ้านเนี่ย คนบ้าหมาข้างบ้าน ถือกล้องถือกล้องแต่ไม่ให้เป็นหน้าพี่ผมนะ หาพี่ผมหน้าพี่ผมตึงเกิน ไกลเกินประมาณนี้แหละเออ คอนเทนต์ เอ้ยนี่ไงเออมันต้องงี้โอ้เห็นก็ อ๋อนี่ไงนี่ไงได้มาละ ไม่ตัดด้วยเนี่ยตรงนี้ <laughs> สดๆเลย อันนี้เมาส์ผมไม่ต้องดูเอ้ยนี่ไม้ก่อนหลัง ไม่ต้องโฟกัสโอ้มีมีที่ อย่างเหมือนกันแหละ ใช้มือด้านซ้ายตัดเลย เอ้ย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  Let's go มาแล้ว แล้วก็จะได้ใบใช่ไหมเนี่ยใบไปต่อของเขาเนี่ยนี่ต้องใช้อันนี้ต้องใช้อันนี้ต้องใช้อันนี้ขูด โฟกัสสิครับโฟกัสโฟกัสโฟกัสนี้ โฟกัส ฮัลโหล ไม่ช่างเถอะ นี่นะมีแม่เหล็กด้วยโอเค คลิปแกะมีแค่นี้นะบ๊ายบายบ๊ายบาย